ใช่ห้าเดือน
ในราคา สองหมื่นสองพัน บาท สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับขออนุญาตถอดอ่าแมสแป๊บหนึ่งนะครับผม
อ่าหมูหันไซแมสสองสันอยู่นะครับว่าเป็นยังไงครับไปตามสบายเลยครับ
ครับผม ครับผมต้อมถาวรฟาร์มนะครับ กะ
ครับ
มื้อนี้นะครับมา ก็ต้องขอขอบคุณหมูหันนะครับ ที่มาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็ อ่า ให้หมูหันเขามาเปิดฟาร์มถาวรฟาร์มเฮาครับมื้อนี้มี อ่างัว อ่าพ่อพันธุ์นะครับอันนี้ก็พ่อพันธุ์บราห์มันเลือดร้อย ครับในฟาร์มเฮาแล้วก็งัว อ่าบราห์มันนะครับอันนี้เป็นงัวแม่บราห์มันนะครับที่เอาเขามาพัฒนา
ครับ
นะครับในฟาร์มเฮาแล้วก็รวมทั้งงัวเอฟแต่ว่ามื้อนี้ สำคัญนะครับก็คือสถานการณ์บ้านเมืองเฮากำลัง อ่าวุ่นวายอยู่นะครับโดยเฉพาะ โควิด สิบเก้า นะครับกำลัง สร้างความวุ่นวายให้กับพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่าน และที่สำคัญที่สุดก็คือโรคงัวเฮาเนี่ยครับ lumpy skin นะครับในช่วง สองสาม เดือนบางหันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ห่างๆแน่นะครับแต่ว่าก็ เห็นใจนะครับสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงงัวแล้วก็ ได้สูญเสียนะครับก็แสดงความเสียใจนะครับในในส่วนของฟาร์มผมก็ ก็มีความโชคดีนิดนึงนะครับที่ได้ได้เฮ็ดวัคซีนไว้แต่ว่าหลายๆตัวก็ถือว่า วัคซีนอาจสิ อาจสิอาจสิมันมันมีระยะเวลาของมันนะครับอยู่ประมาณ สามสี่ อาทิตย์นะครับ มันมันชั่วสิสร้างภูมิขึ้นมาบางตัวก็ถือว่า มีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับก็ต้อง แก้ไขปัญหานะครับในฟาร์มก็ได้ ปรึกษาพรรคพวกนะครับหมู่พวกที่เป็นหมอ นะครับที่ มีความรู้เรื่องยาเรื่องหยังนะครับเขาก็เอามาแก้ไขได้ทัน แต่ว่ากันหลายๆท่านนี่หลายๆคนที่ที่เบิ่งใน ใน ข้อมูลนะครับทางโซเชียลนี่หลายๆท่านได้สูญเสีย แสดงความเสียใจนำนะครับมามื้อนี้นี่ ก็อยาก ให้หมูหันมาถ่ายเพราะว่างัวงัวอยู่ในคอกนี่ หลายตัวแต่ว่า เขาบ่รู้ ว่าเขาสิเฮ็ดอิหยังเพื่อเพื่อสังคมนะครับณในช่วงนี้ ทั้งสถานการณ์งัว ทั้งสถานการณ์คนนะครับโรคโควิด สิบเก้า ผมก็เลยว่า ส่วนหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า อ่า หลายๆท่านที่กำลังเบิ่งอยู่นี่เห็นความตั้งใจของถาวรฟาร์มนะครับที่ เงินจากการขายงัว ครับผมมีความตั้งใจว่าส่วนหนึ่ง สิได้สมทบให้กับ โครงการนะครับช่วยเหลือผู้ โครงการช่วยเหลือ ผู้ผู้เดือดร้อนนะครับปัญหาโควิด สิบเก้า เพราะว่าสิเป็นทาง ช่องสามก็ดีหรือโรงพยาบาลนะครับในการช่วยเหลือ อ่า ซื้อเครื่องช่วยหายใจนะครับตามกำลังของเราแต่เบื้องต้น ถาวรฟาร์มก็ตั้งตั้งใจว่าสิช่วยเหลืออยู่ประมาณ หมื่นห้าถึงสองหมื่นนะครับ แต่ก็ยังบ่รู้ว่าสิขายงัวได้บ่ได้ครับณมื้อนี้ก็
ครับ
เชิญหมูหันมามี มีงัวครับค่อนข้างจะหลายอยู่ครับพันธุกรรมดีๆระดับโลกก็มี
ครับ
กะพันธุกรรมเป็นงัวเอฟก็มีแล้วก็ผสม งัวบราห์มันลูกผสมที่ผสมอ่างัวที่ มีชื่อเสียงนะครับเป็น ชื่อเสียงทางกระแสในโลกโซเชียลซุมื้อนะครับว่าจะเป็น
ครับ
อ่า เค เอฟ หกแปด นะครับแล้วก็ พี แซด หนึ่งสามศูนย์ นะครับแล้วก็ ซี วาย นะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ครับ
พวกนี้จะจะมีนะครับแล้วก็ กสิขออนุญาตให้ ทางหมูหันนะครับเดี๋ยวเยี่ยมชมนะครับ
ครับ จริงๆแล้วผมบ่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการขายงัวมา สองสาม เดือนแล้วนะครับแต่ว่ามื้อนี้ผมเห็นความตั้งใจของพี่ต้อมนะครับของคุณพ่อว่าจะเอาเงินส่วนหนึ่งไปร่วมทำบุญผู้ป่วยโควิด
ครับ
สิบเก้า นะผมก็เลยมื้อนี้เรียกว่ามาเฮ็ดบุญนำกันหน่อยเนาะแต่เพราะว่าจริงๆแล้วพี่บ่จำเป็นต้องมาเว้าเรื่องการเอาเงินที่ได้กำไรไปขายไอ้ไอ้เฮ็ดบุญโควิดกับสามพี่ก็ได้ขายมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามื้อนี้ผมเห็นถึงความตั้งใจของพี่นะผมเลยมาเฮ็ดคลิปให้นะก็คือตอนนี้คือเขาสามารถซื้อกันได้
ครับผม ครับ
แต่ว่าอ่าจะส่งมอบหลังจากการที่มีการขนเคลื่อนย้ายอะไรเท่านั้นได้เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ขออยากชี้แจงให้ เอฟ ซี พันหรือว่าคนที่ติดตามผมก่อนว่า
ใช่
ตอนนี้คือเฮามาเบิ่งงัวกันก่อนว่ามีงัวจักโต
ครับ ใช่ครับ
สามารถมัดจำหรือว่าซื้อได้แล้วปุ๊บจังสิขนส่งให้
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่างัวอยู่นี่ก็ถือว่าเฮ็ดวัคซีนมาแล้วนะครับเนาะ แต่ว่ามันอาจจะบ่ถูกต้องตามกฎหมาย
แม่นครับ
แต่ว่าก็
ครับ
เฮ็ดไปแล้วนะ เพราะว่าผมบอกเลยว่าทุกคนนะครับฟาร์มที่เขาเจ้าเฮ็ดกันอยู่ก็จะต้องใส่วัคซีนนะครับแต่ว่าวัคซีนมันจะจะเป็นเกิดการระบาดหลายกว่านี้นะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือภาคส่วนของเอกชนก็ต้องช่วยเหลือกันเองนะครับ
ครับ
เอาที่นี่เดี๋ยวไอ้พาไปวงโน้นนะวันนี้ขอโทษนะครับ เดี๋ยวขออยากตัดบทเลยนะครับ
ได้ ได้ครับผม
เอา อันนี้คุณพ่อนะครับเนาะ โอ้วันนี้พ่อรอรอดีครับวันนี้
<laughs>
<laughs> อ่ะไปเดี๋ยวไปเปิดราคาเอ่อฟังนี่ขายหน่อยเนาะ
ครับผม
แต่ว่าฟังนี่หังบ่ขาย
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับผม
ฟังนี่คืองวดที่ไอพัฒนาไว้เป็นงวดเก่าแก่ของไอมันบ่ครับทางนี้นะครับ
ครับ
อ่ะนะครับ เดี๋ยวนะครับพอดีผมพาพี่น้องไปเบิ่งงวงามๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งพ่อพันธุ์ก่อนนะครับเบิ่งพันธุกรรมของพ่อพันธุ์ตัวนี้
อ่ะนะครับเดี๋ยวพอเราจะพาเบิ่งพอพันก่อน
อ่า อ่าพ่อพันธุ์ตัวนี้นี่ อ่าเป็นงัวจากฟาร์มประกวดนะครับฟาร์มงัวประกวดที่อยู่ฉะเชิงเทราแหละครับเป็นฟาร์มหมู่พวกนี่แหละ
ครับ ครับ
อ่าเป็นอ่าแบรนด์ของพี่บอยนะครับบอยบามันนี่แหละครับเบอร์เจ็ดสิบเอ็ด
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งบีดแบบเขาเรียกว่าใส่ การบีบแบบ อ่าไล่บีดนะครับก็หมายถึงว่าสายสายบนสายบนกับสายล่างส้นกันกับตัวนี้เป็นลูกของ อ่า เอส เค สี่หก นะครับ ซึ่งเป็นเป็นลูกของ
ครับ
บี บี บอนสันนะครับ
ครับ
อ่า บี บี บอนสันเป็นลูกของ เอ็กซเรย์นะครับแปดสองห้า
ครับ
อันนี้อันนี้สายทั้งพอนะครับ สายทั้งแม่กับพัฒนามาจากอ่างัวของฟาร์มพี่บอยนะครับ ซึ่งสายล่างก็จะพัฒนามาจาก เอ็กซเรย์แปดสองห้าสรุปแล้วก็คือลักษณะของงัวตัวนี้ก็เป็นการ breed แบบไล่ breed คือลักษณะเด่นของแปดสองห้านะครับ เอ็กซเรย์แปดสองห้าก็เลยเอามาพัฒนาในฟาร์มแล้วก็
เอาไงๆว่าสรุปว่าพันธุกรรมเขาตามเลือดพ่อเลือดแม่นะครับก็คือดีนะครับ
ครับผม ครับ
แต่ว่าอาจจะบ่งามปานใดผมขอโทษว่าซีและพี่ต้อมเด้อขอโทษเด้อแต่ว่าว่าไงว่าคือเขาเอามาพัฒนาพันธุกรรมคืออาจจะบ่ได้เอ่อบ่ได้เป็นหัวโบดแต่ว่าเรื่องโครงสร้างเนื้อหนังนะครับอ่าเรื่องกล้ามเนื้อนะครับเป็นว่านะครับตัวนี้
ครับ ได้ ได้ครับ ครับ ครับผม อ่ะ ลักษณะเด่นนี่คือแนวสันหลังนะครับที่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 มักก็คือว่าเขาแนวสันหลังที่ค่อนข้างจะตรงนะครับ
แนวสันหลัง
แล้วก็
ครับ
แล้วก็เปเปลักษณะของของงัวประกวดนะครับ
ครับ
มันมันจะพื้นที่
เอาไงๆว่ามันตอบโจทย์เรื่องเรื่องเนื้อ
ครับ
นะครับแต่ว่าหังบ่เป็นโบทซื่อๆแค่นั้นเอง
ครับผม
นะครับที่เหลือแต่ว่าเรื่องเนื้อหนังโครงสร้างนะครับลำโตที่ยาวหลังตรงพี่น้อง
ครับ
นะครับแล้วก็ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับ
ครับ
แค่ที่ผมตีมันเดียวคือเรื่องโบทซื่อๆอย่างอื่นมันมีอย่างไรเนาะมันก็คือแค่ความของความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ว่าผลงานที่พี่ซื้อมาคือว่าการส่งลูกมันนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับ แล้วก็ฤดูกาลช่วงนี้ก็อาจสิสีงัวอาจสิบ่ได้
บ่ได้เข้มแดงเข้ม
บ่ได้เข้มครับ เพราะว่าถ้าถ้านั้นมาเบิ่งพัฒนาการช่วงช่วงฤดูหนาวอีกทีหนึ่งครับ
หน้าหนาว ครับแต่ว่าอันนี้ผมขอโทษที่พี่ตอบผมเป็นคนปากเสียเนาะแต่ว่าก็คือจริงๆแล้วหันว่าเรื่องกล้ามเนื้อเนื้อหนังมาธรรมดานะครับแต่ว่ามันหังบ่โบซื่อๆแค่นั้นเองแต่ว่ามันบ่มีอย่างคือทุกงวดทุกตัวไม่มี
<laughs> ครับ ครับบ่เป็นหยังครับ ครับ ครับ
perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แม่นบ่ครับเบิ่งตัวแกนแชมป์ก็มีข้อติคือกันครับแต่ว่าตัวนี้คือถามว่าง่ายๆรวมๆคือผ่านพี่น้องครับก็คือสามารถไปต่อยอดได้นะครับ
เอามาอ่าราคาเกษตรกรนะครับ ในพื้นที่ก็ถ้าผสมพันหนึ่งนะครับพันหนึ่งก็ประกันสามเทื่อนะครับสามเทื่อแล้วก็อ่าถ้าเกิดระยะทางนั่นก็ก็คิดระยะทางตามกิโลครับ
ผสมพันธุ์หนึ่ง ว่าไงว่าผสมพันธุ์หนึ่งหรือฮะผู้ใดผสมที่เทียมบ่ติดผสมของเขาพันธุ์เดียว
ครับ ครับ ครับ
นับได้พันธุกรรมระดับโลกได้เนาะ
ครับล่าสุดนี่อ่าพี่พี่น้องไทบ้านเนี่ยครับที่อยู่ใกล้ๆบ่ได้บ่ได้บ่ได้ขนย้ายเพิ่นเพิ่นเพิ่นจูงมาเพราะว่าเพิ่นผสมผสมทั้งนอกเราสี่เที่ยห้าเที่ยนะครับผสมหลอดนี่แหละบ่ติดก็เลยมาลองเบิ่งมาลองเบิ่งล่ะมาแจ้งข่าวว่าผ่านรอบแล้วนะครับก็ก็แสดงความยินดีนะว่าตัวนี้ได้ได้ไปซอยเขาเจ้าไปตอบโจทย์บางบางบางอย่างนะครับ
บ่ติด ครับ
เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ
ทางหนึ่งสำหรับเกษตรกรที่
ใช่ใช่ครับ
ผสมติดอย่างเนาะ
ครับผม
เอาโอเคไอ้ผมขอโทษด้วยผมปากเสียงสิแหละครับไอ้
ครับ บ่เป็นหยังครับ
<laughs> แต่ว่าหมูหันต้องขอโทษเนาะเป็นคนตีจังสิแหละแต่ว่าบางเทื่อ
<laughs> บ่เป็นหยังครับ ดีครับดีครับดีครับ
มันก็แล้วแต่คนมักบ่มักแหละแต่ผมเบิ่งแล้วมันบ่มีหม่องตีดอกนะผมบ่ตีซื่อๆเพราะว่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าบ่แม่นว่าย่องแต่ว่าสวยๆๆ
ครับผม ได้ครับหมูหัน
<laughs> เอานะครับแต่ว่าผมเบิ่งแล้วเรื่องกล้ามเนื้อก็ถือว่ามาพี่น้องครับเรากล้ามเนื้อแล้วก็โครงสร้างแล้วก็จุดเด่นที่สุดของคืองัว มีบางคนนะครับคนบอกว่าเวลาเบิ่งงัวเบิ่งแต่กงกำเนี่ยบ่ได้เบิ่งความเชื่องนะครับอันนี้คือค่าความเชื่องคือสมมติว่าแต่กี้นะครับที่พ่อเราเลี้ยงงัวบราห์มันเลือดร้อยตัวบ่สร้างบ่ร้อยเนี่ยคือโครงสร้างดีก็นี่
ครับ ครับผม
กล้ามเนื้อดีก็นี่
ครับ
อ่าแต่ว่ามันบ่เชื่องปานใดผมขอโทษเด้อผมบอกสิแต่ตัวนี้คือมันมีความเชื่องบัดนี้เขาคนเลี้ยงก็เลยบ่หนักใจ
ครับ ได้ครับ คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นงัวที่อยู่ในฟาร์มที่เขาเฮ็ดฝึกฝึกงัวนะครับฝึกงัวเฮ็ดงัวประกวด
ครับ
เขาอาจจะจะมีวิธีการฝึก มันเป็นโรงเรียนฝึกงัวครับมันนี่มันลักษณะพันธุกรรมตัวนี้
ครับ
มันจะส่งไปถึงลูกได้นำ
ครับว่าไงว่าเฮ็ดให้เขาเลี้ยงบ่ต้องคิดยากแล้วมันเชื่องแล้วนะครับ
นะครับ ครับครับผม
วันนี้อันนี้คือค่าความเชื่องของเขานะเขาเชื่องเฮ็ดให้คนที่เขาเลี้ยงบ่อึดอัดและบ่ย้านนะครับ
ครับ ครับ
ไปไปเบิ่งว่าเขาที่นี่ครับ
ได้ครับ ครับ นี่เป็นงัวน้อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ยังยังยังกินนมแม่อยู่นะครับก็สองเดือนสามเดือนนะครับตัวตัวนี้ที่เขาสามเดือนนะครับตัวนั้นสามเดือนกว่าแล้วล่ะวันนี้ก็สิขายเป็นขายจองแล้วกัน เพราะว่ามันยังกินนมอยู่นะเดี๋ยวนี้ยังยังยังส่งว่าบ่ได้ดอกยังใช้เวลาอีกประมาณจักให้เขายาก่อนยานมก่อนแต่ว่าเบื้องต้นเกิดผู้ใดมักสายขุนนะครับเขาขายในราคาที่ว่าเขาไปขุนได้ก็ครับ
ครับ
ตัวนี้อ่าขายในราคาตอนตอนยานมนะครับณณเดี๋ยวนี้เขาสามเดือนก็กลัวครับ ประมาณสามเดือนครึ่งขายอยู่อ่ายี่สิบสองนะครับ
ครับ สองหมื่นสอง
ครับพูดละครับ ราคาอีกสองเดือนก็กลัวครับมา
สองหมื่นสองพี่ก็อ่ะโอเคราคาฟังได้พี่น้องเพราะว่าผมขอโทษด้วยพี่ผมขออยากแทรกพี่ก่อน
ครับ ครับ
ตอนนี้คืออายุสามเดือนกว่าอีกสองเดือนคือห้าเดือนแต่ยานม
ครับผม ใช่ใช่ห้าเดือน
ในราคาสองหมื่นสองพันบาท
ครับ
ผมว่าอันนี้ผมไม่ได้เชียร์พี่เนาะ
ครับ
ราคานี่ก็น่าซื้อเอาไปหน้าไปต่อยอดในราคาขุนกับขุนได้เนาะ
ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ
สองหมื่นสองพันบาท
ตัวหนึ่งตัวขาวนั่นราคาสองหมื่นนะครับ
อะไรตอนนี้ราคาสองหมื่น
ครับคือ
หันหายานม
คือยานม ยานมเลยครับสองหมื่น
ราคายานมคือราคาสองหมื่น
ใช่ครับ
เอาพี่ผมบอกเลยนะครับอันผมขออยากบอกพี่ตรงๆเนาะ
ครับ
อันนี้บางหันผมแอบเบิ่งในกลุ่มที่ว่าปีเอฟซีพันเนี่ยแหละเขาขายงัวตอนอายุแปดเดือน
ครับผม ครับ
เขาจะขายในราคาสองหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
อันนี้คือราคาสองหมื่น
สองหมื่นครับ
อันนั้นราคาคือสองหมื่นสอง
สองหมื่นสองครับ
ยานม
ครับ
เอานะผู้เอาไปเลี้ยงต่อกับต่อยอดได้ครับพี่
ครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับ มันที่ขายคู่กันนะครับ เดี๋ยว
ให้เขาลุกขึ้นบ้างได้บ่อยนะครับ
ครับ
เอาพี่น้องผมผมคิดว่าราคาสี่เกษตรกรสามารถจับต้องได้ครับกับไปต่อได้นะครับ
พอพอตัวนี้ที่ขายกับลูกนะครับ ลูกเป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับ เป็น เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับเดี๋ยว
อ๋อลูกมันตัวนั้นมันว่าครับ
ครับตัวดังนอนอยู่นี่ครับ พอดี
เขาอ่อนแยกขอกไปว่ายังครับเดี๋ยววันนี้ไอ้โอ้เรื่องแมนก่อนครับ
แม่นี่ เป็นงัวที่ว่าเป็นสัตว์มารอบนึงแล้วผมผมล้างมดลูกไว้ครับ ผมยังบ่ทันได้ผสม
อ๋อ
แต่ว่าในในห่วงที่ว่าล่อล่อนี่ ถ้าเกิดเขาเป็นสัตว์รอบหน้าครับจะผสมให้เลยครับกับ จะผสมให้ตัวแม่นี่สูงไทยสูงเกือบเกือบร้อยห้าสิบแล้วครับ
ตัวนี้ไทยสูงห้าสิบเนาะแม่มันเนาะ
ครับผมมานี่
ตัวนี้ไม่ได้ลูกตัวละไอ้งวดตัวนี้
ว่าตัวนี้ลูกตัวที่สองตัวนี้ครับ
ตัวผู้ตัวแม่ไอ้ลูกมันเนี่ย
ตัวแม่ครับผม
ลูกตัวแม่
เป็นงัว F ครับ เอฟหนึ่ง
เป็นเอฟ
ครับ
หนึ่ง เนาะเพราะว่าลูกตัวแม่ว่า
ครับ
เอฟ หนึ่ง ลูกมันพอได้ไอ้หูบ่
เป็น ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
สี่วันสุกหกเนาะนะครับตัวนี้ลูกสี่วันสุกหก
ครับ กาผมผมส่งจดอยู่ครับน่าจะได้เร็วๆนี่ครับผม
เอาผมผมแมงก่อนนะครับแม่มันนี่คือหลังมดลูกอยู่เนาะ
ล้างมดลูกไว้ครับ
นะครับถ้าให้อ่าว่าไงเตรียมความพร้อมถ้าผสมเทียมได้เนาะเห็นปะ
แม่นครับ
ตัวนี้นะครับคือว่าไงว่าเป็นแพ็คคู
แพ็คคู่ครับ
ลูกมันนี่อายุจักเดือนละไอ้ลูกมันนี่
ลูก ลูกนี่ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
โอ้เชื่องดีเนาะไอ้เนาะลูกมันนี่นะครับ
เชื่องครับ ตีเบอร์ไว้เรียบร้อยปะ
ตีเบอร์เรียบร้อยแล้ว
ครับผมส่งจดเยอะก็จะได้ อาจจะได้เร็วๆนี่ครับพอประสานไปแล้วครับ
เอานะครับ
ครับบ่บ่มีปัญหาอหย่างกับสมาคมครับโอเคครับเอกสารครบกาตัวนี้ท้ายน่าจะสูงเกือบเกือบร้อยสามสิบได้แล้วครับ
เอา ครับ
ร้อยยี่สิบปลายๆครับ
เอาจะบอกอะไรไหมลูกคุณนี่ถามราคาเลย
แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้อยู่ เก้าสิบสามครับ
เก้าสิบสามคือเก้าหมื่นสามพันบาทได้เนาะ
แม่นครับ
พอไงไปเขาตีแม่ใส่ลูกนะครับตัวพอไงว่าก็คือสองตัว
ครับผม ครับ
เก้าหมื่นสามพันบาทอันนี้คือลูกมันนี่ตีไปจดทะเบียน เอฟ หนึ่ง ก่อนเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ เอฟ หนึ่ง ครับ
เอฟ หนึ่ง คือลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะปกติแล้วฮะนะปกติฮะนะมันอายุประมาณแปดเก้าเดือนนะครับ
ครับ
อ่าเป็นเบอร์ง้อ F แล้วนะจะได้ราคาอยู่เจ็ดแปดหมื่นอยู่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
หาหน้าสมัยได้กี่นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เขาบริวารสิราคาจากบาทแต่ว่าไงว่าซื้อหนึ่งแถมสอง
ครับ
เพราะว่าแม่พร้อมที่ผสมทับผสมเราพี่น้องประมาณนี้นะครับ
ครับ
คือหาเดือน ตัวนี้แม่รังมาลูกแล้วนะครับถาผสม
ครับผม ครับ
อันนี้คือหานามันขึ้นในผสมไผ่ได้เนาะ
ครับผมผสมให้ครับ
เก้าเก้าหมื่นสามพันบาท
ครับผม
ลูกตัวที่สองตัวที่สามกำลังสิไปได้เนาะ
ครับ ครับ
เอานะผมเบิ่งแม่มันก็ถือว่าแม่มันโค้งใส่โค้งไงพี่น้องครับเพื่อสูงอยู่นะถ่ายสูงงัวโบดนะครับแล้วก็ สามารถพาบามันได้นะครับ แล้วก็ลูกก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับตัวนี้นะครับถือว่าให้ลูกลูกเก่งอยู่นะครับแต่ว่ามันทางไล่ซื้อครับ
อะไร
ตัวนี้ได้ใช่ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ มันมันมันเป็นแม่ของตัวนั่นแหละครับพอดีว่าผมว่ามัน ผมว่าอยากผสมติดท้องไปก่อนครับ เพราะว่า
ติดทองวันยังขายนะครับเนาะ
ครับเพราะว่าเขาเขายังบ่ทันได้สมบูรณ์เพราะว่าเขายังยังยังจอยอยู่ครับ
ลูกดูดนมอยู่ได้เนาะ
แม่นครับก็เลยว่าสองตัวนี้เดี๋ยวรอให้ติดท้องก่อนครับแล้วก็ค่อยทักมาอีกทีหนึ่งก็ได้
เอานะครับตัวนี้ โอเค ติดทองมาติดก็ว่ากันหน่อยเนาะ
ครับ ครับผม ที่เก่านะครับ
อ่ะนะครับที่นี้นะครับตัวต่อไปให้
ตัวนี้เป็นใช้คำว่านางเอกเลยก็ได้ว่าได้อะครับ
นางเอก
ครับผมอ่าเป็นงัว เอฟ หนึ่ง แต่ว่าลักษณะ แม่เขานี่เป็นงัวเลือดสูงนะครับ เลือดสูงหัวโล้นละ วันนี้ไปซื้อจากฟาร์มหมูมาไป ไปไปขอ ขอจีบพระเจ้ามามานี่ สายพันธุกรรมของเขานี่คือ ไอเขาเกิดจากสายของ เจ ดี เอช เวสตินนะครับ แปดสิบทับหนึ่งก็คือว่า อ่า พอเขาน่ะเป็นลูกของเวสตินนะครับ เวสติน
ครับ
แปดสิบทับหนึ่งซึ่งเป็นงัวนอกงัวสายเทาครับ
ครับ
เป็น อ่ามันเป็นงัวมันจริงๆพอสายตระกูลพ่อปู่เขาเนี่ยบ่บ่ได้เป็นงัวแดง เป็นงัว
จีดีฮันจินวะครับไอ้
แม่นครับ เจ ดี เอช นะครับ เจ ดี เอช เวสตินเวสตินแมนโซนะครับแปดสิบทับหนึ่งมันสิเป็นงัวสายประกวด
อืม จักเดือนแล้วครับงัวน้อยตัวนี้ครับ
งัวตัวนี้หกเดือนครับ
หกเดือนจักบาทครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้เปิดไว้ แปดสิบครับ
แปดสิบตัวนี้คือแปดหมื่นบาทได้เนาะ
แม่นครับ
พอไงๆว่ามันง่วงอยู่หน่อยอยู่เขาจับยานมมันก็เลยดูสูบหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าพอมันไอ้พอไงว่ามันเริ่มกินอาหารมันนั่งมันถึงสิไง
แม่นครับ ครับ
แต่เบื้องเรากระดูกไงพี่น้องครับปกติเราก็คือกระดูกว่าไงวันไหนนะครับแต่ว่ามันหนึ่งข้างในสมบูรณ์ซื้อบ้างแล้วนะครับแต่เป็นงัวโบดนะครับ
คือ ครับ
งัวโบดแล้วก็จดทะเบียนแล้วพี่น้องครับจบเอฟ
จดทะเบียนแล้วครับ
หนึ่ง
ท้ายก็สูงร้อยสามสิบอยู่ดอกครับสามสิบกว่าจักหน่อยอยู่ครับ
สูงกว่าสามสิบกว่าหน่อยเนาะนะครับประมาณนี้ตัวนี้คือแปดหมื่นหน่อยเนาะ
ครับ แปดหมื่นครับ อันนี้มี
โอเค
ทรงจดอยู่ครับ ใบน่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ
นะครับ
ตอนนี้เป็นสายพันธุกรรม สายพัฒนาครับ
ครับนี่ครับพี่ตัวต่อไปครับ
อ่าตัวนี้เป็นงัว บราห์มันบราห์มันค่อนข้างเลือดเลือดดีครับ เลือดเลือดมาสูงแล้วครับมันนี่โครงสร้างดีครับ
ครับ
แข้งขาดีครับ แล้วก็แนวสันหลังก็ดี ตัวนี้มีลูกมาแล้วสองตัวครับ
ครับมีลูกมาแล้วสองตัวเนาะ
ครับ
ตัวนี้ท้องว่างไว้ที่ไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องหกเดือนแล้วครับ
ผสมตัวได้ไปเนาะครับไอ้
ผสมโตไว้ครับผสมโค้มโตครับ
ทับโต คมโตได้เนาะ
ครับผม
จะเดือนอะไรตัวนี้หกเดือน
หกเดือนครับ
ตรวจท้องไหมครับพวกตัวนี้
อ่าให้หมอที่ รู้จักกันนะครับ ให้เศร้าเศร้าตรวจ เอ่อบ่แม่นครับล่วงตรวจ
ครับ
แต่ว่าคันมือส่งมอบคันทั้งลูกค้าที่นั่นที่สีเศร้าให้อีกที่หนึ่งครับ เพื่อเพื่อเพื่อเป็นหลักฐาน ที่ชัดเจนครับ
อ่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นนี่ล่วงตรวจเบื้องแล้วครับ
ครับ
โอเคครับ
ลงตรวจแล้วนะไอ้เนาะ
ครับ ตอนนั้นห้าเดือน ตอนล่วงตรวจห้าเดือนประมาณเดือนกว่าแล้วครับล่วงตรวจ
หาเดือน ครับ
อันนี้ก็จะอยู่หกเดือน
จะบายตัวนี้ไอ้ที่ขายครับ
ขายอยู่เปิดไว้อยู่ หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดคือหกหมื่นเจ็ดพันบาทได้เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะครับเดี๋ยวขออยากทายพี่น้องเบื้องก่อนครับตัวนี้หกหมื่นเจ็ดพันบาทราคานี้สามารถต่อรองได้พี่น้องครับ
ราคาต่อรอง
เอานะครับตั้งแต่ ทองแล้วหกเดือนนะครับตัวนี้ หกหมื่นเจ็ดหน่อยเนาะ
ครับ
ทองพอคุ้มฝูง
ครับ
เห็นป่ะครับอันนี้นะครับประมาณนี้นะครับ
แมนแมนครับ แมนครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับอ่ะโทรต่อไปครับไอ้
ตัวนี้ ก็ ท้องเจ็ดเดือนครับ
ทองเจ็ดเดือน
เป็นงัว สาวครับงัวนางนี่แหละงัวสาวมันก็เลยท้องบ่ทันได้ออกไงครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ล่วงตรวจพร้อมพร้อมกันครับ มือเดียวกันมันนี้เป็นงัวสายกลมครับ
ครับ
<laughs> อ่าผสมโดยอ่าของกรมปศุสัตว์นะครับ มันจะเป็นใบสีชมพูครับ ผสมวันที่
อ๋อ
วันที่ยี่สิบห้าเดือนหนึ่งหกสี่ครับ
ครับ
ก็อายุครรภ์ก็สิประมาณเกือบเกือบเจ็ดเดือนนะครับ
ครับผสมไว้เจ็ดเดือนไว้เนาะแต่ว่าตรวจท้องง่ายตัวนี้
ครับผม ตรวจครับคันสมมติว่าที่ส่งมอบลูกค้าก็ต้องเซาให้อีกที่หนึ่งครับ
อ่ะนะครับประมาณตอนนี้หกหมื่นเท่าไหร่กันตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ด
ครับต่อรองได้ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
ตัวนี้หกหมื่นเจ็ดได้เนาะ
ครับ
ตัวนั้นหาสิบเจ็ดแต่ว่าตัวนี้ที่ว่าหกหมื่นเจ็ดคือมันกระดูกขาใหญ่หน่อยเนาะ
กระดูกใหญ่ครับ
คือว่าไงว่างวดตัวนี้มันกระดูกโค้งสร้างแข้งขามันดีนะครับคือปกติบางตัวมันจะขาบ่ใหญ่บ่ไหนนะครับแต่ว่าตัวนี้คือขาใหญ่
ครับ มัน
ตัวนี้เหลือแค่ความสมบูรณ์ของกำเนื้อซื้อนะครับ
ครับ
เอานะครับตัวนี้หกหมื่นเจ็ดพันบาท
ก็อีก อีก ตัวหนึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวผู้ใดมักสายแดงครับ สายแดงเข้มๆ แดงโบดนะครับ
ครับ
ก็ผสมปีศาจแดงนะครับ พี แซด หนึ่งศูนย์สาม ไว้
ครับ
ก็ได้สีเขาสามเดือนแล้วล่ะครับ สองเดือน
อันนี้ตัวทองไม่อายหัวตัวนี้
ตัวนี้ยังบ่ตรวจครับ แต่ว่าเอ่อผสมมานี่ ถ้าเกิดว่าผู้ผู้ใดสนใจ อีกที่หนึ่งก็สิเซาให้นะครับ ให้หมอมาเซา
เอาครับตัวนี้คือทาตัวทองเนาะ
เซา ครับ
นะครับ
สีแดงสีแดงเข้ม
แต่ว่าผมบอกแล้วว่าตัวนี้คือเม็ดสีดีครับมันอาจจะตื้นผมนะครับ
<laughs> ตื่นจักหน่อยครับ
ตื้นผมนะครับเพราะว่าเขาเขาคนแปลกหน้ามาปกติครับว่า
ครับ ครับ
แต่ว่าอะไรว่าแม่นั่นแม่ของหันนะครับ
เปิดไว้หกสิบครับต่อรองได้ครับ
หกหมื่นเนาะ
ครับต่อรอง
แต่ว่าไงว่ามันเก็บเม็ดสีดีครับว่าตัวนี้แดงแดงเข้มนะครับเป็นว่าบดแดงเข้ม
แดงเข้ม สาย
แดงจนแสบตา
สาย <laughs> ผู้ใดมักแดงครับ ข้อ ข้อสีแดง
ครับวันนี้คือว่าไงว่ามันสีเข้มก็หกทุกตัวได้เนาะ
ครับ ครับ
เท่าได้ก็ได้
หกสิบครับ
หกสิบ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับเนาะนะครับตัวนี้หกหมื่นบาทราคาสามารถต่อรองได้ครับ
ครับ ท้องที่เขาสามเดือนครับ
จะเข้าสามเดือนได้เนาะทองเนี่ยเข้าสามเดือนแล้วนะครับราคาหกหมื่นบาท
ครับ ครับผม ครับ
ไปะให้นี่ให้เบิ้งมองตัวต่อไปครับตัวนี้
อีกตัวหนึ่งเป็นงัวสายพัฒนาแหละครับ แต่ว่ามันมันหน่อยอยู่นะครับ เปิดขายจองเบิ้งคาเทียมีคนมักน้ำนะครับ อันนี้เป็นสติงเล่สิบทับศูนย์นะครับ นี่เบิ้งมีหลอดนะครับ
อันนี้คือหลอดของของเขาเนาะ
ให้ นะครับ เดี๋ยวเปิดให้เบิ้งก็ได้ครับเป็นส่วนมากงัวนอกเขาสิบ่ค่อยมี <laughs> โปสเตอร์นะครับมีเป็นหลอดให้เลยครับหลอดน้ำเชื้อตัวนี้อยู่ที่สามหมื่นนะครับ เขาหากันอยู่มันนี่บังเอิญว่าเขาผสมใส่ในท้องเขาซื้อเขาซื้องัวท้องมามันนี่มาออกมาเป็นตัวผู้ครับ
ตัวนี้คือประมาณเลือดลอยไป
มามาเรียบร้อยครับ
ตัวนี้คือเลือดลอยเนาะ
ครับผม
นะครับวันนี้เขาก็เลยผสมมันมาเป็นเมล็ดลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
นะครับเอาลุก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 นะครับ
สามเดือนครับอายุสามเดือนมานี่ฉีดวัคซีนเข้าไปก็รู้สึกจะมีเอฟเฟกต์ครับตัวนี้
ครับ
อาจจะมีตุ่มขึ้นมาจักหน่อยรักษาตุ่มอยู่ครับ
ครับตัวนี้นะครับ
แต่แต่แต่ว่าถือว่าเป็นรุนแรงครับ
พี่น้องครับตัวนี้คืองัวเลือดลอยครับแต่ว่าที่นี่นะครับมันเป็นลูกของสติงเล่นะครับตัวนี้เป็นนำเชื้อพ่อนอกนะครับแล้วที่นี่เอ่อมันเอ่อออกมาแล้วสามเดือนที่นี่เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดวัคซีนนะครับมันเลยมีเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ก็คือผลข้างเคียงพี่น้องครับผมขออยากแปลภาษาไทยบ้านก่อนครับ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อผลข้างเคียงคือมันเห็นมีตุ่มขึ้นมาแต่ว่าหางบ่เป็นหนักก็คือเป็นตุ่มตุ่มสองสามตุ่มสองตุ่มนะครับคือตุ่มเดียวง่ายๆตุ่มเดียวแล้วก็เศร้านะครับ
ครับ
ตัวนี้คือเขาเสียไปพัฒนาต่อคือเพื่อต้องการบามันเลือดลอยเนาะ
ครับ
จะไปคุ้มฝูงนะครับประมาณนี้นะอนาคตข้างหน้าครับ
ครับ อ่ะคืองัวตัวนี้ก็เป็นลูกของงัวแกรนด์แชมป์ปี สองพันสาม นะครับ ก็คือ บี บี Stingray สิบทับศูนย์นะครับ
ครับ
ก็เป็นงัว สายประกวดนะครับคัน
ครับ
ปกติกับพันธุกรรมสูงพันธุกรรมระดับโลกครับ
ครับ
นี่พอดีผมมีผมมีพ่อพันธุ์ตัวนั้นอยู่แล้วมันก็เป็นสายเดียวกัน
ครับ
มันเป็นสายจริงๆสติงเล่มันก็เป็นลูกของแปดสองห้าครับแปดสองห้าเอ็กซเรย์แปดสองห้ามันพัฒนามามันเป็นสายเดียวกันผมก็มีตัวนั้นละผมก็เลยเปิดตัวนี้มาสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสิเอาไปพัฒนาในฟาร์มคุ้มฝูง
ครับจะมาไอ้ตัวนี้ครับ
ครับ เปิดไว้อยู่คันอีกเดี๋ยวนี้มันสามเดือนนะครับกับที่ให้กินนมแม่ไปอีกประมาณเกือบเกือบสามเดือนนะครับสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนกะนั่นก็สิเปิดอยู่สิบสองครับ
ครับ ครับ สิบสองคือหนึ่งแสนสองหมื่นบาทได้เนาะ
ครับกะพร้อมมีใบให้พร้อมนะครับเฮ็ดใบตีเบอร์เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็โอนเรียบร้อยนะครับเฮ็ดให้พร้อมเลยนะครับสำหรับเจ้าของใหม่
ครับ ว่าไงว่าสีไปจดทะเบียนพันธุ์เอาพันให้เรียบร้อยหน่อยเนาะ
ครับเดี๋ยวนี้กำลังรักษาตุ่มอยู่ก็เลยบ่ทันได้ตีเบอร์นะครับรักษาตุ่มอยู่ครับ
ครับ เอานะครับตัวนี้คือขายเฉพาะลูกของมันเนาะแม่เขาคือเขาบ่ขายเนาะ
ครับผม แม่เก็บไว้พัฒนาครับ
พัฒนา
ครับผม
คือว่าไงตัวนี้เขามีประมาณร้อยแค่ตัวเดียวนะตอนนี้หันเป็นแม่พันธุ์นะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับ
ที่เหลือจะเป็นตัวผู้นะครับตัวนี้
ใช่ครับ
กับพัฒนาต่อ
ครับตัวนี้ก็แม่ลูกนะครับลูกได้เดือนนึงนะครับเป็นลูกของพริกแดงนะครับ
ลูกพริกแดงได้เนาะเดือนหนึ่งนะครับ
ครับพริกแดงตัวตัวแม่ครับตัวนี้ครับ
ลูกตัวแม่แม่ได้ลูกตัวไร
แม่ตัวนี้มีลูกมาสามกับตัวนี้ครับ
ตัวที่สามตัวนี้ได้เนาะลูกพริกแดงนะครับตัวนี้
แม่นครับ ลูกพริกแดงครับ
ก็ลูกมันก็ถือว่าสีเข้มนี้ได้นะเป็นง้อโบดหน่อยแต่ว่าหางร้ายจักหน่อยนึงนะครับ
ครับ
ตัวนี้
ครับ
เอ่อแม่มันนี่ก็ลูกตัวที่เลยครับ ตัวที่สาม
ครับตัวนี้ตัวที่สามครับ
ตัวนี้ตัวที่สามอันนี้ลูกพริกแดงขึ้นนะครับเอานะครับเจ้าบ่าวไอ้คมนี่
ครับ เปิดไว้หกสิบหกครับ
หกสิบหกคือหกหมื่นหกพันบาท
ครับ
นะครับตัวนี้ผมให้เบื้องต้นนะครับง้อแม่นี่ที่เป็นสีขาวก็จริงนะแต่ว่า
ครับ
หาหน้าผู้ใดที่ทุนหน่อยหันบอกสมัยได้กี่นะครับก็คือเบื้องง้อโบดก็คือคลิปหูดำออกโบดนะครับแล้วก็เครื่องดำเขาว่าไงเป็นเครื่องเพชรดำครับคือคลิปหูดำเครื่องดำแต่ให้ลูกเป็นสีแดงครับ
ครับ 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 ครับ
คือมันจะเป็นยินด้อยสามารถส่งพันธุกรรมไปหาแม่มันให้มันลูกมันได้นะครับ
ครับ
คือแม่จะส่งลูกตามพอครับถ้าพอสีใดก็เป็นให้ลูกสีนั้นที่นะครับตอนนี้คือง้อโบดเขาสามารถใส่พอพันธุ์สีใดก็ได้แม่จะให้สีตามของพอครับประมาณนี้
ครับ
หกหมื่นหกพันบาทได้เนาะ
ครับผมอ่า
เอาหมดไปที่นี่
กาตัวนิดน้อยนี่สองเดือนครับผู้ใดสิสิสิจองไว้ก็ได้ครับ
จะบาทครับตัวนี้
อ่าให้ให้โทรมาหลังไมค์ดีกว่าครับ
ครับอันนี้คือลูกผสมป่ะ
สนใจดีเพราะ อ่าตัวนี้เป็นลูกแลมโบครับแม่แม่เป็น
ลูก
เอฟ หนึ่งครับ
อ๋อแม่ เอฟ หนึ่งลูกเรดเรมโบเนาะ
อ่าบ่แม่นครับแลมโบที่เคห้าเจ็ดเก้าครับ
ที เค ห้าเจ็ดเก้า
ครับสองเดือนครับในนี้สองเดือนเพราะว่าลักษณะโครงสร้างกล้ามเนื้อเขาดีเนื้อหนังเขาดีนะครับคันผู้ใดอยากเอาไปคุ้มฝูงน้อยๆนะครับอาจจะอาจจะพอได้อยู่ครับบ่ผิดหวัง
นะครับ ผมเหมือนมักคอมันเนาะแล้วก็หูยกดีเลยพี่น้องว่าเบิ้งงัวตัวสุดท้ายที่พีแล้วสีขายครับ
ครับ เนาะครับประมาณ ครับ
ผมเบิ้งตัวนี้ครับเป็นงัวที่โค้งสั่งไงไอ้แล้วไงไก่ไปนะครับ
ครับ
นะตัวนี้ไอ้แล้วเป็นคนแขะไปเลยครับตัวนี้
มิดหัวเลยครับ
มิดหัวเนาะเป็นงัวที่โค้งสั่งไงเป็นงัวโบดนะครับแดงโบดนะคือคลิปหูดำนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมว่าพี่น้องเบิ้งครับ
ครับ
การซื้องัวซื้อควายกับซ้ำพี่น้องเขาต้องซื้องัวควายที่มันทรงลูกครับตัวนี้คือคลิปหูดำบอกบดแล้วมังลูกของเขาครับตัวนี้นะครับกับเป็นงัวที่ตัวนี้ลูกตัวได้ลูกมันน่ะ
อ่าลูกที่เคห้าเจ็ดเก้าครับ
ที เค ห้าเจ็ดเก้าเนาะนะครับเป็นตีแบนถาวรฟาร์มนะครับก็ถือว่าให้ลูกเก่งนะครับกระดูกแข้งขาไงนะครับเบื้องแล้วนะครับให้ลูกแข้งขาดีอยู่นะตัวนี้นะครับ
ครับผม ครับ
อ่ะนะครับนี่ไอ้ขายแม่ลูกบ่คือขายเฉพาะแม่ครับที่ไหนครับนี่
ขายเฉพาะแม่ครับผม ตัวนี้ผสมผ่านรอบแล้วครับผสมกาเลตไว้ครับ เค เอฟ หกแปดครับ
โอเคหกแปดหน่อยเนาะ
ครับผม
ว่าไงเขาเอายักษ์เอามาใส่สร้างเนาะ
ครับผม
เอานะเอายักษ์ไม่ใส่ตัวที่มันโค้งสางตัวนี้มันโค้งสางไงเลยเขาสิเพิ่มเนื้อหนังมันนะครับ
ครับ แมนครับ
เอา
กา
นะครับ
กาเลตกาเป็นเป็นสายวินนะครับกาเลตเป็นลูกวิน มานี่ก็ กสิมามาเก็บสีให้น้ำอีกครับ
ครับ
เพราะว่าบางที่ง่ว ง่วง่วง่วกระทบใหญ่ๆบางที่มันอาจจะ ติดทั้งสายบ่อยมาน้ำ
ครับ
บางที่อาจจะมีด่างข้อด่างแต่ว่าเขาก็เลยใส่ ใส่เคหกแปดเอามาซอยเรื่องสีอีกทีหนึ่ง
ครับ
เป็นเป็นสายวินนะครับก็เลยแล้วก็ยักแบบหมูหันมานะครับแม่แม่กับใหญ่พ่อกับใหญ่ก็เลย บีดให้สำหรับผู้ใดมักสไตล์งัวเฟรมใหญ่นะครับ
ครับอันนี้คืองัวโค้งสางไงเนาะ
ครับ
มันว่าเป็นหูแหละนะมันเป็นงัวโค้งไงนะกระดูกไงนะมาไผ่มาใส่กล้ามเนื้อครับตัวต่อไปคือมาเก็บเรื่องกล้ามเนื้อได้เนาะ
โค้งใหญ่ ครับผม ครับผม
จะบาทครับแม่นี่
เอาเปิดไว้เก้าสิบครับ
เก้าสิบนะครับว่าไงว่า
ต่อรอง ต่อรองได้ครับ
ของเขานี่คือมีทั้งราคาถือราคาแพงหน่อยเนาะแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนมักอยากได้ตัวใดมาต่อเอา
ครับแม่น ครับ
นะครับ เอาที่นี่ถ้าผู้ใดสนใจนะไอ้สามารถติดต่อได้แบบใดครับไอ้
อ่าติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เก้านะครับ ก็
อ่ะนะครับ
ศูนย์หกสองนะครับ
ครับ
อ่าสี่หกเก้าครับ
ครับ
เก้าสามห้าสี่ครับ
ครับ
อันนี้เบอร์เบอร์ผมนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์แปดแปดนะครับ
ครับ
ศูนย์สามสามครับ
ครับ
สามสองสี่แปด
ครับผม
อันนี้จะเป็นเบอร์พ่อนะครับ
ครับเราวันนี้บ้านไหนหมดเลยครับไอ้
อ่าบ้าน บ้านหินเฮาหมู่สี่นะครับ อ่าตำบลโนนคองอำเภอบ้านฝาง
ครับ
จังหวัดขอนแก่นนะครับช่วงนี้ก็ อยากอยากให้มาทาง อ่าทักแชททางหยังมาดีกว่าเพราะว่าการเดินทางเดี๋ยวนี้ก็บ่ยัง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 อยู่ในมาตรการนะครับแต่ว่าคันคันอยู่ใกล้ๆก็อาจจะถ้าถ้าอยู่ใกล้ๆบ่ได้อยู่ในการพื้นที่ไกลก็อาจจะจะมาได้แต่ว่าเบื้องต้นอยาก
ครับ ให้วิดีโอคอลเบิ้ง
แม่นครับอยากให้
วิดีโอคอลถ่ายรูปให้เบิ้งนะครับ
แม่นครับอยากให้เบิ่งแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมผมติดท้ายเพิ่มเติมให้คันสนใจตัวใดนะครับ
ครับ เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณอะไรครับพี่
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
ก็ ทิ้งท้ายนะครับก็สิขอขอบคุณสปอนเซอร์ของถาวรฟาร์มนะครับที่ เป็นผู้อนุเคราะห์ตัดเสื้อสวยๆนะครับเสื้อฟาร์มให้นะครับพี่สมชายนะครับ เราอยู่สุพรรณนะครับนี่ก็ เฮ็ดฟาร์มงัวคือกันนะครับอยู่สุพรรณ เฮ็ดเป็นฟาร์มใหญ่เลยนะครับสอวิกิตฟาร์ม กาเสื้อตัวนี้จริงๆ อ่าราคา บ่บ่ได้สูงนะครับบ่ได้สูงเกินไปถ้าเกิดว่าบ่ได้ใส่โลโก้บ่ได้มีการปากกันหยังก็ต้นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับเป็นเสื้อโปโลนะครับแต่ว่าคันใส่ ใส่ปักเข้าไปเขาก็จะคิดตามจุดนะครับก็ อ่าคันผู้ใดมักอยากเอาไปเฮ็ดเป็นเสื้อฟาร์มหรือเอาไป ใส่ในงานต่างๆนะครับก็มีเบอร์ติดต่อนะครับอยู่ข้างหลังนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เอานะครับเบอร์โปโลโนเอ็นทานเนาะ
ครับ
นะครับเบอร์ศูนย์เก้าแปดเจ็ดแปดเก้าห้าสองเก้าสองอีกเบอร์หนึ่งคือศูนย์เก้าห้าห้าเก้าหกสี่สองสองเก้านายเนาะนะครับเราผลิตจำหน่ายเสื้อโปโลนายเนาะ
ครับผม แมนครับ
โอ้มือนี่คือโฆษณาคนอะไร
ก็ หรือว่า ขอบคุณพี่เราว่าช่วงนี้สถานการณ์บ่เอื้อในการเดินทางหากันนะครับก็โทรหากันก็ เพิ่นได้ถือว่าเป็นเป็นผู้สนับสนุนถาวรฟาร์มด้านหนึ่งนะครับด้านเสื้อนะครับเสื้อฟาร์มหลายๆตัวนะเดี๋ยวนี้ ก็สิขอ ขอใส่หมูหันไว้น้ำนะครับก็สิได้ส่งไปให้น้องเราน้ำเพราะว่ามาถาวรฟาร์มก็สิมีของฝาก ครับ
ขอขอบคุณนะครับไว้
กับกับกับแฟนกับแฟนนั้นไอ้คุณครูคุณครูอย่างน้อย
คุณครูอังครับ
ครูอังนะครับก็สิขอใส่ก็สิส่งไปให้น้องเราน้ำ
ครับ เอาสิพี่พี่เขาบอกว่าถ้าเขาอยากขายของดีนะ
ครับ ครับ
โทรหาหมูหันหมูหันทำสปอนเซอร์ให้สปอร์ตโฆษณาให้ได้ขายแน่นอนเสื้อครับ <laughs> เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผมครับ